วายโยค่ะ Jira channel ค่ะ มาแล้วจ้า ตามคำสัญญาตามคำเรียกร้องนะคะ การบำรุงผมที่ติดค้างไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้ วงเล็บไว้นะตรงนี้ว่าเป็นการบำรุงผมของฝนที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะไปดูกันเลยค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมามัดรวมเป็นกระจุกหนึ่งวิธีการบำรุงผมฮิวผมปลุกผีในผมนะคะ ให้ตื่นขึ้นมามีความแบบเงางามเด้งดึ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 งแบบนี้นะคะทุกคนขั้นตอนแรกเลยนะคะสำหรับตัวฝนนะคะ ฝนเนี่ยเป็นคนผมสีแบบโทนหม่นๆอะไรแบบนี้ใช่ปะฝนก็จะใช้แชมพูม่วงในการสระในขั้นตอนแรกเลยนะคะทุกคนแชมพูม่วงที่ฝนใช้เป็นของยิปโซตัวนี้ค่ะทุกคน ความจริงฝนมีของ L'Oreal อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวนั้นนะคะเหมาะสำหรับผมไม่ได้มีความแบบเหลืองมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าโคนเสียประมาณเนี้ยส่วนตัวนะฝนใช้ของดิปโซนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะคะ ฝนก็จะลงแบบตรงๆไปเลยนะทุกคนโดยการที่ไม่แบบให้ผมเปียกหรือว่าล้างผมก่อนนะคะ ลงแค่เฉพาะจุดนะคะ แค่ข้างบนนะคะ ที่ผมเป็นสีทองทองเข้มๆประมาณนั้นนะคะทุกคน พอลงเสร็จแล้วเนี่ยฝนก็จะทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะฝนก็จะไปล้างจานทำนู่นทำนี่งานบ้านต่อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฝนก็จะมาทำให้ผมเปียกชุ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็บีบแชมพูเพิ่มเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ปลายผมของฝนนะคะ ก็จะเป็นสีหม่นๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะทุกคน พอลงแชมพูม่วงเสร็จแล้วฝนก็จะสระแชมพูธรรมดาอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน แต่ว่าในวิดีโอนี้ฝนลืมกดอัดค่ะทุกคน <laughs> ล้างผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปฝนก็จะบีบน้ำให้ผมมีความแบบหมาดๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยฝนก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นหมวกอบไอน้ำนะคะของเลซาเช่นะคะทุกคน ใช้แล้วทิ้ง ใช้แล้วทิ้ง <laughs> ฝนก็จะเก็บผมเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยฝนก็จะขยุมขยุมขยุมทรีทเมนท์ที่อยู่ข้างในที่เขาให้มา ให้มันแบบแทรกซึมเข้าไปทุกอนูเส้นผมของเรานะคะ เสร็จแล้วฝนก็จะหมักน้องทิ้งไว้นะคะ 10 นาทีได้มั้ง พอทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ฝนก็จะมาล้างน้องเขาออกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวทรีทเมนต์ตัวสำคัญค่ะทุกคนที่จะมาฮิวผมของฝน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเคราตินนะคะที่ออกใหม่ของโลแลนค่ะนูนิวหรือเปล่าที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะทุกคน ฝนก็จะใช้ตัวน้องใหม่ที่เป็นเคราตินเข้มข้นตัวนี้นะคะ ผสมกับน้องทรีทเมนต์นะคะนวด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 ผสมกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะชโลมเข้าไปกับผมของเราเลย ถ้าเกิดว่ามีเวลาหน่อยนะคะ ก็สามารถหมักผมทิ้งไว้ได้ต่อเลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้ว เวลาน่าจะไม่พอแล้วค่ะ เจ้าจิ๋วก็ใกล้จะตื่นแล้วนะคะ ฝนก็เลยแบบไม่ได้หมักผมทิ้งไว้นะคะ ฝนก็จะนวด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 เสร็จแล้วนะคะ ฝนก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า ขั้นตอนการสระผมก็จะเสร็จแล้วนะคะ ในวิธีขั้นตอนที่เป็นกระจุกใยาวๆในการหมักผมเยอะๆอะไรของฝนเนี่ยฝนก็จะทำแค่อาทิตย์ละครั้งเดียวหรือว่า2อาทิตย์ครั้งนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาใช้เวลาสระผมนานขนาดนี้ใช่ปะแต่ถ้าแบบวันแบบธรรมดาเลยนะคะฝนก็จะใช้สระแชมพูตามด้วยทรีทเมนต์นะคะก็จะหมุนเวียนไปว่าแต่ละวันเนี่ยน้องผมของเรามีปัญหาอะไรแค่ไหนนะคะก็จะสลับใช้ทรีทเมนต์ไปนะคะถ้าตัวที่ love ที่สุดก็จะเป็นเซตในวิดีโอที่ฝนทำให้ดูเลยทุกคนส่วนตัวที่ไม่ได้ทำให้ดูก็จะมี2ตัวตัวนี้เป็นของ kota นะคะส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นของ Joji Secret นะคะตัวนี้นะคะมีตัวเคราตินผสมอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่สำคัญคือตัวนี้นะคะจะมีน้องคาร์บอนบริสุทธิ์นะคะผสมอยู่นะคะเพื่อช่วยล้างสารเคมีนะคะออกจากเส้นผมของเรานะคะตัวเนื้อของน้องเขานะคะก็จะเป็นสีเทาๆอะไรประมาณนี้เลยกลิ่นน้องเขาก็คือจะแบบหอมเกินเรื่องเกินราวที่แบบส่วนตัวนั้นไม่ชอบใช้น้ำหอมอยู่แล้วหอมแบบเอะอะแบบตะโกนอะทุกคนก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะแต่ว่าใช้แล้วคือแบบ สภาพผมคือดีเลยนะทุกคน สำหรับอีกตัวนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวของ kota นะคะหน้าตา packaging ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยตัวนี้นะคะก็จะมีตัวที่ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยใช้แล้วนะคะรู้สึกว่าผมมีความแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแต่ให้เทียบกับโลแลนนะทุกคนโลแลนเนี่ยจะมีความนุ่มผมมีน้ำหนักมากกว่าช่วงไหนที่มีความแบบผมมันผมเยอะมากๆค่ะฝนก็จะใช้เป็นตัวนี้นะทุกคนแล้วเนี่ยฝนก็จะมาเป่าผมให้แห้งนะคะทุกคน พอผมแห้งแล้วฝนก็จะใช้ออยล์บำรุงผมค่ะสำหรับออยล์บำรุงผมนะตอนนี้ฝนใช้เป็นอยู่2แบรนด์นะคะนี่ก็จะอินอยู่2แบรนด์นี้นะคะตัวนี้เป็นของ L'Oreal นะคะสำหรับ L'Oreal เนี่ยหน้าตาแพคเกจจิ้งก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะคะกลิ่นของเขาจะมีความแบบกลิ่นหอมกุหลาบนะคะตัวนี้คือเคยรีวิวไปแล้วนะคะตัวออยล์เนี่ยจะมีความแบบบางเบามากๆสำหรับคนที่ผมมันแล้วใช้ออยล์บำรุงผมไม่ได้เลยเนี่ยฝนแนะนำว่าลองใช้ตัวนี้ดูนะคะตัวน้องออยคือแบบมีความแบบบางเบามากๆใช้แล้วผมนุ่มผมลื่นแล้วก็ผมมีความเงานะคะแต่ว่าตอนนี้ฝนอินเป็นตัวนี้ค่ะไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์ถูกหรือเปล่า Mise en Scène หรือเปล่าตัวหนึ่งเนี่ยที่ฝนชอบนะคะหาซื้อที่วสันต์ไม่ได้แล้วนะไม่รู้ว่ามัน เขาไม่เอาเข้ามาหรือว่าอะไรยังไงอะทุกคนตัวนั้นมีความแบบหอมเปรี้ยวอมหวานแบบใช้แล้วมีความแบบตัวเล็กน่ารักแบบตัวเล็กกระจุกกระจิกแบบใช้แล้วแบบมีความดูแบบ ฉันเป็นคนตัวเล็กน่ารักแต่ว่าความเป็นจริงก็เป็นคนตัวเล็กนะแต่ว่าไม่ได้น่ารักแบบ ขนาดนั้นนะทุกคน <laughs> กลับมาที่น้อง <laughs> ตัวนี้นะคะ น้องตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบเนื้อเซรั่มตัวนี้มีความเข้มข้นกว่าตัวนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คือผมฝนมีความแบบ แห้งแบบไม่ไหวแล้วฝนก็เลยอินกับตัวนี้นะคะ กลิ่นของตัวนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นแบบหอมกุหลาบเหมือนกันทุกคน หอมกุหลาบแบบอ่อนๆนะคะแล้วผมมีความแบบ ค่อนข้างที่จะโอเคทุกคน ตัวน้องออยของเขามีความแบบ เนี่ยเห็นปะ พอใช้แล้วเห็นปะว่าผมมันเงาแค่ไหนทุกคน เห็นปะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการบำรุงผมฉบับของฝนส่วนตัวแล้วนะคะ ฝนจะเลือกใช้แบบตัวบำรุงที่มีเคราตินนะคะ เวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆไปแล้วเนี่ยจะทำให้ผมเราเงา อันนี้คือผมแบบไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยนะคะ แค่ไดร์แล้วก็ตามด้วย oil นะคะ ถ้าเกิดว่าเราหนีบผมทุกคนคิดดูว่าผมเรามันจะมีความแบบตรงสลวย แล้วก็มีความแบบเงามากแค่ไหน ทุกคนลองคิดตามดูสิสำหรับรายละเอียดการบำรุงผมนะคะ ฝนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็ไปกดช็อปออนไลน์กันได้นะจ๊ะ อ๋อสำหรับวิดีโอหน้านะคะ ฝนจะมาทดลองครีมฟอกผมที่มีความแบบไฮที่ต่างกันนะฟอกออกมาแล้วอ่ะสีมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ วายโยค่ะ บ๊ายบายค่ะ